ซึ่งคราวที่แล้วเราได้พูดถึงการยิ้มของพระอรหันต์ไปว่าการยิ้มของพระอรหันต์นั้นยิ้มด้วยจิตทั้งหมดห้าดวงด้วยกัน ก็คือหาสิตุปาทจิตหนึ่งกับมหากริยาจิตแปดก็ขอไป มหากริยาที่เป็นโสมนัสสี่ ก็จะรวมเป็นห้าดวง แต่ถ้าเป็นยังเป็นอย่างปุถุชนเนี่ยปุถุชนยิ้มด้วยจิตทั้งหมดแปดดวงด้วยกันก็คือโลภะมูลโสมนัสสี่ กับมหากุศลโสมนัส สี่ หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือปุถุชนเนี่ยยิ้มด้วยจิตสองประเภทก็คือจิตที่เป็นมหากุศล กับจิตที่เป็นโลภะ มีอยู่สองแบบ คือเราโลภะเราก็ยิ้มกุศลเราก็ยิ้มมีอยู่สองอย่าง นะแต่บางครั้งโลภะไม่ยิ้มก็มีนะ กุศลไม่ยิ้มก็มีแสดงเป็นแบบอุเบกขา ถ้ากุศลหรือโลภะที่ไม่ยิ้มก็แสดงว่าเป็นกุศลหรือเป็นโลภะที่ที่มัน มันด้อยมันเบามันมีกำลังเบาลง นะแต่ถ้าเกิดมีความกำลังแรงมันจะต้องยิ้มก็คือเป็นโสมนัส แต่ถ้าเป็นพระอรหันต์จะยิ้มด้วยจิตแค่ห้าดวงก็คือหาสิตุปาทจิตหนึ่งกับ มหากริยาโสมนัส มหากริยาโสมนัสก็จะคล้ายๆเหมือนปุถุชนที่เป็นมหากุศลโสมนัสอ่ะ ก็คืออยู่ฝ่ายเดียวกัน แต่ถ้าเป็นหาสิก็เป็นเหมือนกับแยกออกมาอีกต่างหากเป็นกรณียิ้มที่แบบว่าไม่ประกอบด้วยเหตุถ้าเป็นปุถุชนก็อาจจะเป็นแบบสไตล์โลภะแต่ของพระอรหันต์ท่านก็เป็นกริยาจิต แต่ว่าการยิ้มด้วยจิตห้าดวงของพระอรหันต์หรือการยิ้มด้วยจิตแปดดวงของปุถุชนเนี่ยนะแต่ว่าการยิ้มของปุถุชนกับพระอรหันต์เหล่านี้ยิ้มไม่เหมือนกัน คือถ้าอย่างเป็นของพระของปุถุชนยิ้มได้หมดเลยทุกประเภท ซึ่งการยิ้มมีทั้งหมดหกประเภทนะนะ ก็จะมีที่เรียกอะไรอะ อะไร เอ่อสิตะอะไรเงี้ยหาสิตะอะไรวิหาสิตะอปาติตะอะไรว่าตั้งหลายชื่อเยอะแยะไปหมดเลย ก็คือเป็นการยิ้มที่ไล่ลำดับนะ เราไล่ลำดับให้ฟังว่ามียิ้มแบบไหนบ้างยิ้มแบบแรกคือยิ้มแบบเบาๆน้อยๆเราเรียกว่ายิ้มในหน้า ยิ้มในหน้าเรียกว่ายิ้มด้วยหน้าว่าเถอะ คือดูหน้าตาแล้วบ่งบอกว่ายิ้ม แต่ว่าเราเห็นรอยยิ้มไหม
เห็นแววตา
ต้องใช้ว่าเหมือนว่าไม่เห็นรอยยิ้มต้องบอกไม่เห็นรอยยิ้มหรือจะเห็นรอยยิ้มเล็กๆยิ้มแบบที่ปากเนี่ยแย้มเล็กๆนะเราเรียกว่ายิ้มในหน้านั้นนี่ยิ้มแบบในหน้านี่ปุถุชนมีครบทั้งหกประเภทเลยนะก็คือประเภทที่หนึ่งด้วยในยิ้มในหน้า ประเภทที่สองก็คือยิ้มที่มากขึ้นมาอีกหน่อยก็ยิ้มเห็นไรฟัน ในอย่างเงี้ยเราเรียกว่าหาสิตะ หสิตะเนี่ยคือยิ้มแบบเห็นไรฟัน ก็คือแสดงว่าแย้มปากขึ้นมาหน่อยหนึ่งละอ่าประเภทที่สามก็คือยิ้มที่หนักขึ้นมาอีกเป็นลักษณะของการหัวเราะ หัวเราะมาเบาๆแสดงว่านี่เห็นฟันแล้วเมื่อกี้เห็นแค่ไรฟันตอนนี้เห็นฟันเลยนะเออ ประการต่อมาก็คือยิ้มแบบมากขึ้นอีกจากแค่เบาๆก็ยิ้มยิ้มแบบหัวเราะเลยนะมีลูกคงลูกคอหัวเราะอะไรเยอะบางทีก็เป็นลักษณะเขาเรียกอะไรเหมือนกับอะไรโครงตัวเอออะไรโครงตัวไปมาโยกตัวเบาๆอะไรเงี้ยนะมีลักษณะบ้างหัวเราะ <laughs> อะไรเงี้ยเป็นลักษณะแบบต่อมานะถ้าแบบต่อมาก็คือยิ้มแบบมาหนักขึ้นนะยิ้มแบบเอ่อยิ้มทั้งตัว ก็คือหัวเราะทั้งตัวเลยโยกตัวโยกตัวคลอนแบบ เอ่อหนักขึ้นกว่าเมื่อสักครู่เมื่อกี้จะเป็นแบบเบาๆนะ ขยับขยับเบาๆไม่มากนี่แบบเยอะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นยิ้มแบบหนักหนาสาหัสสากรรจ์ เคยได้ยินไหมที่เขาบอกหัวเราะ อะไรนะ
คอหาย
หัวเราะอะไรนะเขาเรียกนะไม่ใช่หัวเราะอะไรนะตกเก้าอี้อะไรกันนะขำกลิ้ง
ขำกลิ้ง
เออเขาบอกขำกลิ้งหัวเราะจนตกเก้าอี้น้ำหูน้ำตาไหลไปหมดเลยหัวเราะไม่หยุดเลยหัวเราะจนปวดท้องไปหมดเลยหัวเราะหยุดไม่อยู่อะไรเงี้ยนะ อันนั้นประเภท
ขากรรไกรค้างก็
เออถึงขั้นบางทีขากรรไกรค้างเลยก็มีบางคนเนี่ย
แม่หมอตก
นะเออ เออ
ตกเปรี้ยงไป
นั่นแหละเป็นเพราะว่าหัวเราะถูกใจมากก็เลยยิ้มเยอะนะนั่นนะ นั้นปุถุชนจะยิ้มได้ทั้งหมดหกแบบเลย นะแต่ถ้าเป็นพระอรหันต์ก็ยิ้มอยู่แค่สองแบบเท่านั้นเอง นะสองแบบแรกนะ นะพระอรหันต์ก็จะแค่ยิ้มในหน้ากับยิ้มเห็นไรฟัน เออ เราไม่ต้องมาถามต่อนะเพราะโยมชอบมาถามต่อนะอะไรท่านมาถามต่อมาต่ออ้าวก็เห็นพระรูปนั้นอ่ะนั่นอ่ะดังๆอะไรก็เอ่ยชื่อมาด้วยอะไรเงี้ยเห็นท่านก็หัวเราะนี่อ้าวทำไมท่านหัวเราะได้ไงอ้าวอาตมาจะไปรู้ได้ไงมาถามอาตมา เออ นะ ก็โยมบอกอ้าวก็ท่านก็หัวเราะอยู่ก็ท่านเป็นพระอรหันต์นั่นน่ะ
ก็ยังไม่ได้เป็น
โยมเขาก็บอกอาตมาอย่างนั้นอาตมาก็บอกรออาตมาไม่รู้หรอก เออนะไม่ต้องมาถามอาตมา เออ ก็หนังสือเขาบอกว่าอย่างเงี้ยว่าว่าพระอรหันต์หัวเราะไว้ได้แค่สองแบบ นะส่วนใครหัวเราะกี่แบบแล้วก็เรื่องของคนคนนั้นนะไม่เกี่ยวกับพระอรหันต์ไม่เกี่ยวกับอาตมานี่ เออนะไม่เกี่ยวกัน เหมือนที่เราจะพูดถึงเรื่องอะไรนะที่ว่าได้พูดไหมเรื่องว่าพระอรหันต์ไม่กินเหล้าอ่ะเหล้าจะไม่ร่วงลำคออะไรกันนะนั่นนะ นั่นนะก็เหมือนกันนะก็เรื่องของพระอรหันต์ส่วนใครจะล่วงไม่ล่วงก็เรื่องของแต่ละบุคคลนะเราก็ไม่รู้นะ เออ อ่ะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือพูดถึงการยิ้มให้ฟังหน่อยหนึ่ง